สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ อี พี ที่สองแล้วเนาะทุกคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะไปไหนนะ <laughs> วันนี้พาครอบครัวนะคะมาเที่ยวงานพระธาตุนาดูนของจังหวัดมหาสารคามนี่คือคุณตานะคะคุณตาวัยจะแปดสิบปีแล้วคุณแม่แล้วก็คุณยายแล้วก็เพื่อนคุณยายนะคะสาวๆวัยเจ็ดสิบขึ้นทั้งนั้นเลยแต่ทริปนี้คุณพ่อกับคุณน้องไม่ได้ไปนะคะอยู่บ้านไปไถนา <laughs> จากบ้านเราไปนะคะไปพระธาตุนาดูนเนาะระยะทางประมาณสามสิบห้ากิโลนะคะอันนี้ก็คือกำลังออกเดินทางนะคะตอนนี้ถึงทางเข้าแล้วแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ทางเข้าพระธาตุนาดูนนะทุกคนเราไปทางลัดเพราะว่ารถติดมากนะคะเพราะเป็นวันเปิดงานวันแรกพอเดินเข้ามาก็จะเจอของกินนะคะคุณแม่ก็จะเดินนำเลยเสื้อกับสีลมก็คือสีเดียวกันเลย <laughs> อันนี้คือเดินเข้ามาในงานแล้วนะคะอันนี้จะเป็นเขากำลังเริ่มแห่ขบวนกันนะคะของแต่ละตำบลในอำเภอนาดูนเนาะก็จะเป็นแต่ละตำบลที่เขามาฟ้อนมาลำเปิดงานนะคะพอเราเดินเข้ามานะคะก็ร้อนมากๆคุณแม่ก็คือไม่วางร่มเลยส่วนเราก็ต้องสู้แดดแล้วแหละนะคะอันนี้เข้ามาถึงพระธาตุนาดูนแล้วนะคะเราก็จะไปหยิบดอกไม้นะคะบูชาดอกไม้เนาะ บูชาดอกไม้แล้วก็เทียนแล้วก็ธูปมีไหมนะน่าจะมีอันนี้คือเราเดินวนรอบนะคะสามรอบนะคะอันนี้คุณยายเราเองคุณยายเราบอกร้อนขอกางร่มหน่อย <laughs> ส่วนเราไม่กางละ <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเดินวน สามรอบรอบที่หนึ่งรอบที่สองแล้วก็รอบที่สามนะคะเลยเอาให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ พอเราเดินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาจุดเทียนนะคะนี่คือเราจุดเทียนนะคะคือสู้ชีวิตมากถ่ายคลิปเองเนาะ <laughs> แล้วก็ลังเลอยู่ว่าเราจะจุดเทียนได้ไหมแล้วก็สุดท้ายก็อาลิ้นพันกันละหนึ่งสุดท้ายก็จุดได้นะคะนี่คือจุดเทียนเสร็จแล้วเราก็จะมาวางเทียนตรงนี้นะคะแล้วก็วางเทียนเสร็จแล้วนะคะนี่คือคุณแม่เนาะแพนกล้องไปนิดนึงแล้วเราก็จะขึ้นไปวางดอกไม้ด้านบนไปกราบไหว้ขอพรนะคะขอพรกับองค์พระธาตุนาดูนของเรานะคะสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามเนาะลืมบอกไปซึ่งจริงๆแล้วนะคะเราเป็นคนมหาสารคามนะคะนี่คือพอวันหยุดก็เลยกลับมาพาคุณตาคุณยายนะคะมางานพระธาตุนาดูนเพราะว่า เป็นช่วงที่อ่ะ เขาจัดงานพระธาตุนาดูนพอดี อันนี้ก็จะเป็นผ้าป่าลอยฟ้านะคะก็จะดึงไปข้างบนแบบนี้นะคะอันนี้คือเขาเตรียมนะคะกำลังจะลำนะคะก็มีพิธีเปิดงานเพราะว่าเรามาวันแรกนี่ไงเห็นไหมคะเป็นเทียนนะคะแกะสลักเทียนนะคะคือบรรยากาศคือสวยงามมากแล้วก็ร้อนแล้วคน แปดหมื่น คนหรือแสนคนมารวมที่ตรงนี้หมดนะคะ คุณแม่ก็ยังยิ้มสู้อยู่อันนี้ให้ดูบรรยากาศคนที่นะคะมาเนาะอันนี้คือไปขอนั่งด้วยแล้วก็เจอน้องเขาน่ารักมากนะคะน้องเขาแบบแก้มยุ้ยอ่ะเอ็นดูก็เลยนั่งเล่นกับน้องไปเพราะคนเยอะนะคะวันเปิดงานนะคะก็จะมีคุณแอนอรดีคุณบอยสิริชัยคุณบัสปัทมาคุณก้อยชาลินีนะคะมาลำเปิดงานเนาะแต่ว่าแต่เนื่องด้วยคนเยอะมากนะคะเราเข้าไม่ถึงเราก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดูไปดูกันเลย
ทั่วลา เดือนสามเพ็ญเดือนเด่นนภา มาเฮามาไหว้พระธาตุนาดูนมาเฮามาไหว้พระธาตุนาดูน สารคามเมืองการศึกษา ตะกศิลาอีสานจูนพูนมีนครชื่อจำปาสี แผ่นดินตรงนี้หุ่งเฮืองมาตั้งแต่ปูนหอดรุ่นเฮาต้องบ่ให้เสื่อมสูญมาคำมาคูณพระธาตุนาดุนนำกันมาคำมาคูณพระธาตุนาดุนนำกัน ฟ้อนงามงามเอาฟ้อนงามงามให้สมนามบุตรแห่งนาที ฟ้อนให้ผู้ศรีสุโธเพิ่นสำราญพางตุ้มพาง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 ตุ้มพางพางตุ้มพาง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 ตุ้มพาง
นี่คือภาพบรรยากาศจากเพจพระธาตุนาดูนนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ พอถึงเวลากลับเราก็เลยกลับนะคะ ก็เลยแวะซื้อไส้กรอกอีสานจะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆหาร้านอาหารกินยากมากเลย แล้วก็เลยแวะข้างทางนะคะ ที่เหลือก็คือมีแค่อาปีไก่ย่าง แล้วก็เลยสั่งส้มตำมากินด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปบ้านญาติต่อนะคะ อันนี้คือมาหาคุณยายนะคะ คุณยายทวดนะคะ คือแบบแกเป็นอัลไซเมอร์เนาะ แต่แกเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆ แล้วก็บอกว่าขั้นแขวลาน ภาษาอีสานว่าขั้นแขวลานยังได้สิแต่งงาน <laughs> ยังโสดอยู่นะคะ เราก็เลยส่งคุณยายคุณตาเราแล้วก็เพื่อนของคุณยายเนาะไปงมหอย ไปงมบักหอยนะคะ ส่วนเราก็ออกมากินอเมซอนรอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปรับนะคะ คุณตาคุณยายแล้วก็เพื่อนคุณยายที่ไปงมหอยอยู่นะคะ แล้วก็จะแวะไปหาคุณยายทวดนะคะ แล้วก็จะพากันกลับบ้านเนาะ อันนี้คือร้อนก็เลยแวะมาเติมน้ำหวานหน่อย อร่อยมาก พอกลับมาถึงบ้านเราก็เลยมาดู วัวอยู่บ้านนะคะ ที่คุณตาคุณยายเลี้ยงไว้ก็คือ มีทั้งหมดไม่แน่ใจว่ากี่ตัว น่าจะเจ็ดแปดตัวมั้ง แล้วก็ตัวอ้วนมาก อันนี้คือเขากินกินฟาง ภาษาอีสานเอิ่นเฟี้ยง <laughs> อันนี้คือก็เลยพูดหยอกน้องว่าทาครีมหน่อยนะ หน้าเข้าฝ้าแล้ว น้องก็เลยอืมมาว่าหน้าเข้าฝ้าก็เลยสายหัวนิดนึง <laughs> อันนี้คือเขากินหญ้านะคะ ตัวนู้นก็คือกำลังท้อง ได้ยินว่าท้องอยู่สองตัว ใช่ใช่สองตัว ก็เลยยืนชมวัวคุณตาก็เลยเอาฟางนะคะ ให้วัวก็รอกินวัว แต่ว่าขณะนั้นมีจอมดื้อ ตัวนี้ชื่อสมพงษ์นะคะ ชื่อจริงสมพงษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องตู่ ก็คือเป็นหมาที่เราเลี้ยงไว้ ไม่สิคุณตาคุณยายเป็นคนเลี้ยง <laughs> อันนี้คือวัวนะคะที่อยู่บ้าน ก็เลยกลับมาหยอกเจ้าอ้วนหน่อย เดี๋ยวเขาน้อยใจว่าเราไม่เล่นกับเขา <laughs> อันนี้คือตัวอ้วนมาก น้องน่าจะได้ปีกว่าๆ เกือบสองปีนะ ก็เลยหยอกไปนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศ อ่ะ อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ ไปรอดูคุณแอนอรดีฟ้อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดู <laughs> เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ก็ได้ดูในเพจนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็รูปถ่ายครอบครัว พอกลับมาบ้านก็เลยเอาขนมมาป้อนเจ้าตูบ เจ้าตูบชอบกินขนมมาก เป็นเป็นหมาที่ชอบกินขนมมากๆ ก็คือคุณยายก็จะซื้อแต่ขนมมาให้หลานกิน เขาจะเป็นหลานคนนึง <laughs> แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ต้องเดินทางกลับมาทำงานที่บุรีรัมย์นะคะ ก็คงจะคิดถึงคุณตาคุณยายที่สารคามมากๆ แล้วก็เจ้าตูบนะคะ ถึงจะเป็นทริปที่ร้อนแล้วก็แดดแรงแต่ว่ามีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้พาคุณตาคุณยายคุณแม่นะคะ ไปทำบุญไปไหว้พระธาตุนาดูนนะคะ คู่บ้านคู่เมืองสารคามของเราสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย